สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่ง พลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้ อันนี้เพิ่นบอกว่าโตเดียวแขนๆว่าซั่นแอดซุยแล้วว่า เจ็ดเก้าโตเดียวว่าซั่นผู้ใดมักแนวทางของแอดซุยกะพิจารณาจับจวดจาดได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อยายไพขอย้ำเนาะค่ะ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทาง เพราะว่าเพราะว่าพี่น้องเท่านั้นที่จะตัดสินใจ ว่าจะเลือกอันใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะยายไพบ่ได้บังคับเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายไพเอามาให้แค่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังข่าวกำลังดังแต่ว่าเพิ่นใบเพิ่นใบเพิ่นใบเลขเด้พี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นฟันหนึ่งหกหกหนึ่งเด้อพี่น้อง ข่าวกำลังดังตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายไพเป็นคนให้แค่เพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรสองตัวล่างเน็ตแอดไนเนาะค่ะแอดไนบอกว่าสองตัวล่างงวดที่แล้วเขาเก้าศูนย์เนาะจ้ะงวดเอ่อ งวดนี้เราบอกว่าเลขเด่นสามกับสี่อีกศูนย์หนึ่งเก้ากับศูนย์มันบอกว่าสามเก้า สามเก้า สามศูนย์ สี่เก้าและสี่ศูนย์ว่าซั่นเอาพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยบอกเพิ่นบอกว่างวดนี้ดับแปดบนว่าซั่นอาจารย์ธวัชชัยนาเนาะเอาชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ชุดเต็มชุดร่องแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางล่างดับล่างเจ็ดวิ่งล่างหนึ่ง ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งตัวเด่นส่วนศูนย์สองกับหนึ่งสองเป็นตัวรองเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางผีน้อยให้โชค ผีน้อยให้โชคอุ้ยเพิ่นเขาเจ้าเปลี่ยนบ่นี่เหมือนอันเดิมเลยเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่พี่น้องผู้ใดได้แคปหน้าจอไว้เนี่ยสิบหกเมษาเด่นเก้านะคะพี่น้องอ่าหนึ่งเก้า สองเก้า ห้าเก้า เก้าเก้า หกเก้า ห้าสองเก้าและห้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะผีน้อยให้โชคเหมือนเหมือนเหมือนอันเก่าว่าพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสิบบนคู่ขี้เนาะค่ะงวดที่แล้วสิบบนคู่ขี้มาแปดมาคู่เนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็เป็นเลขคู่คือเก่าเด้ อันงวดนี้ก็เป็นสิบบนคู่ขี้ก็เป็นเลขคู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางของแอดมังกรเมไลกับแอดรัชนกมาจับมัดโฮมกันเนาะพี่น้อง วิ่งล่างสองสูตรชนกันอยู่ที่แปดงวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เก้างวดนี้ชนกันอยู่ที่แปดนะคะพี่น้องเนาะ ว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยมาได้บนล่างสูตรนี้เนาะค่ะมาเบิ่งจ้าพี่น้องสิบหน่วยบนล่างงวดที่แล้วแปดกับเก้ามา เอ่อมาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดกับแปดว่าสั่นพี่น้องเจ็ดกับแปดมาได้บนล่างมักตัวใดกระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นสิบหกเมษา เก้ามาแน่นอนว่าสั่นพี่น้องจ๋าเพิ่นว่าเนาะอ่าเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้าว่าสั่นพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ มักตัวใดกระจวดจาดได้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าทุกสำนักทุกทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแคปหน้าจอเลยเนาะจ้าเนาะเด่นล่างของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะใครมักแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์ก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จะหน้าใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางอยากเห็นคนถือเลขว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ อยากเห็นคนถือเลขสิบหกเมษายนหกเจ็ดว่าซั่นเพิ่นเน้นอ่าสามเจ็ด สี่เจ็ด สองสามเจ็ด อ่าสามสี่เจ็ดเนาะค่ะส่วนตัวอื่นเป็นตัวรองแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพยัคฆ์ว่าซั่นพี่น้องจ้าของแนวทางของแอดพยัคฆ์เนาะปักหลักสิบล่างว่าซั่นสามห้าหก มาโตว่าซั่นพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าอาจารย์ธีรพัฒน์เนาะค่ะอาจารย์ธีรพัฒน์บอกว่าเด่นบนเด่นบนหนึ่ง หนึ่งกับสาม ตัวเด่นเนาะจ้าตัวรองอยู่ที่สองเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างว่าซั่นสูตรนี้งวดที่แล้วหน่วยล่างมามาศูนย์เนาะจ้างวดนี้หนึ่งสามห้าสี่สองเนาะจ้า มาหน่วยล่างว่าซั่นพี่น้องเอามักตัวใดกับพิจารณาตามเพิ่นใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนบอกว่าอ่าเน้นล่างตรงว่าซั่นพี่น้องจ้าเน้นสองตัวล่างตรงเนาะงวดที่แล้วสี่ชุดเนาะเอาเก้าศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้ห้าสี่หกสี่ห้าแปดและหกแปดสี่คู่ล่างพี่น้องเน้นเน้นตรงๆเนาะจ้ะ ห้าสี่หกสี่ห้าแปดหกแปด มักตัวใดพี่น้องจวดจาดได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดโชคเนาะแอดโชคบอกว่าชุดล่างเงินรางวัลที่หนึ่งว่าสั่นพี่น้องจ้าศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์หกและศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นบอกว่าอีกแนวทางหนึ่งว่าสั่นบนทุกหลักตัวเดียวว่าสั่นเด่นบนตัวเดียวเนาะค่ะเด่นบนตัวเดียวทุกหลักแนวทางของแอดหนูนำทิพย์เนาะงวดที่แล้วอ่าเด่นสี่มาหลักลอยเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นหก หกมาได้ทุกหลักบนเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของแอดหนูนามเนาะเด่นบนตัวเดียวเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสันเซียนราศีมีนว่าสันพี่น้องจ้าศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า ห้าเพื่อนบอกว่าเน้นเก้าห้าห้าเก้าพิจารณาใดเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าเด่นบนตัวเดียวนะจ๊ะเออเด่นหลักร้อยบนไม่ใช่เด่นบนตัวเดียวหลักร้อยบนสามตัวมาตัวสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะเพิ่นบอกว่าอ่าแปดเก้าศูนย์มาตัวว่าสันพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดคอยจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดกลมเนาะวิ่งล่างหกกับสองว่าสันเพิ่นว่าเอามักกับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างว่าสันพี่น้องสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะ เอ่อเพิ่นบอกว่า เด่นหกว่าสัน เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าแนวทางบนระยะสั้นว่าสั้นพี่น้องจ้าสามตัวบนระยะสั้น เอ็ด แปด แปด เก้าเก้าเนาะค่ะงวดนี้เก้าอ่าห้าเก้าสองเนาะค่ะพี่น้อง ห้าเก้าสองค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นบอกว่างวดนี้เลขสามตัวเทิงพี่น้องงวดที่แล้วหลุดเนาะมาสี่เพิ่นให้สี่แปดหนึ่งออกสี่โอนให้สี่แปดศูนย์ออกสี่แปดหนึ่งเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดห้าเจ็ดสี่สี่ห้า สองสี่ห้า สามเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งและเจ็ดสองศูนย์ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดอัน แอดเลี่ยมเนาะพี่น้องเนาะแอดเลี่ยมบอกว่าสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์จับมัดล้อมเบิงพี่น้องได้สองตัวข้างเทิงนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสองตัวล่าง เอส สิบเก้าเนาะจ้ะสองตัวล่าง เอส สิบเก้างวดที่แล้วเข้าเก้าศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้หกแปดสามสี่เพิ่นบอกว่าหกสามหกสี่แปดสามและแปดสี่ว่าซั่น มักตัวใดกับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อ่า แอดหนูน้ำตอนนี้พี่น้อง แอดนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ปิดท้ายด้วยแนวทางสองตัวบนแอดนั่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า เจ็ดสาม เจ็ดห้า เก้าสาม เก้าห้า สามเจ็ด ห้าเจ็ด สามเก้า และห้าเก้ามักกะจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะพี่น้อง เอาท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆปังๆ สุขผู้สุขคนนะคะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า